รูขุมขนกว้างแต่งหน้าไม่ติดจับหน้าไปรู้สึกผิวหยาบกร้าน แก้ได้ด้วยวิธีนี้ค่ะ
ผิวหยาบแต่งหน้าไม่ติดก็ต้องเริ่มต้นจากการทำความสะอาดผิวหน้าให้สะอาดหมดจดและเพิ่มเติมคอลลาเจนความแข็งแรงให้กับผิวและก็
รูขุมขนกว้างนะคะ เกิดจากหนึ่งเลยการทำความสะอาดผิวหน้าไม่เพียงพอ ผู้หญิงเราเนี่ยแต่งหน้าทุกวัน บางคนไม่ได้แต่งหน้าก็ออกไปเผชิญกับมลภาวะข้างนอกนะคะ สิ่งสกปรกก็ตกค้างอยู่บนผิวหน้า ฉะนั้นการทำความสะอาดผิวหน้าจำเป็นที่ต้องทำความสะอาดผิวหน้าแบบสะอาดหมดจด เพราะถ้าเราทำความสะอาดผิวหน้าแบบไม่สะอาดหมดจดนะคะ สิ่งสกปรกก็จะตกค้างอยู่บนผิวหน้า มันก็จะทำให้รูขุมขนเนี่ยเกิดการขยายใหญ่มากขึ้น และยังทำให้เกิดสิวเสี้ยนนะคะ ที่เป็นสิวดำๆฝังหัวอยู่นะคะสองเลยเกิดจากความแข็งแรงของผิวเนี่ยมันไม่เหมือนเดิมเหมือนตอนเด็กสาวเนาะตอนเด็กสาวผิวเราจะมีความเต่งตึงนุ่มยืดหยุ่นแข็งแรง แต่พออายุที่เยอะมากขึ้นเนี่ยความแข็งแรงความยืดหยุ่น ความชุ่มชื้นของผิวไม่เหมือนเดิมนะคะ ความแข็งแรงของผิวคืออะไรก็คือตัวคอลลาเจนเนี่ยแหละค่ะ แล้วความยืดหยุ่นของผิวก็คือตัวอิลาสติน ความยืดหยุ่นเนี่ยให้นึกถึงหนังยาง หนังยางที่เราซื้อมาใหม่ครั้งแรกนะคะ มันจะมีความยืดหยุ่นยืดหยุ่นแบบดีมาก แต่พอเราใช้ไปนานๆใช้ไปบ่อยๆเป็นไงคะ มันก็จะยาน มันก็เหมือนกับผิวของเราเนี่ยแหละค่ะ พอแบบอายุที่เยอะมากขึ้น ผิวเราก็จะห้อย ยาน ย้วยนะคะ เหมือนกันเลยนะ แล้วข้อที่สามเลยก็คือแสงแดดนะคะ เป็นตัวการร้ายเลยที่ทำลายโครงสร้างของชั้นหนังแท้ทำให้ผิวของเราเนี่ยยิ่งห้อยย้อยย้วยไปกันใหญ่ พอผิวเราห้อยย้อยย้วยแล้วนะ มันก็ยิ่งทำให้รูขุมขนเนี่ยเกิดการขยายใหญ่กว้างมากขึ้น ฉะนั้นวันนี้ครูธัญมีเคล็ดลับวิธีการค่ะ แก้แบบไหนอย่างไร เดี๋ยวมาดูกันค่ะ
เราจะเริ่มต้นนะคะโดยการเช็ดเครื่องสำอางออกจากผิวหน้าครูธัญจะไว้วางใจใช้น้ำมันมะพร้าวค่ะเช็ดเครื่องสำอางบางคนบอกว่าครูคะหนูเป็นคนผิวหน้ามันใช้น้ำมันมะพร้าวจะไม่เกิดการอุดตันหรอคะง่ายๆเลยค่ะเรานะคะใช้สำลีแบบนี้นะคะชุบน้ำและบีบน้ำออกให้หมดแล้วก็ใช้น้ำมันมะพร้าวไม่ต้องเยอะนะ หนึ่ง สอง สาม สามหยดพออีกฝั่งด้านหนึ่ง หนึ่ง สอง สามนี่ค่ะเพียงแค่นี้นะคะ แล้วเราก็หมุน หมุนแบบนี้ พอหมุนเสร็จนะคะเราก็ใช้สำลีนี่แหละค่ะแยกออกมา เช็ดเครื่องสำอางได้เลย เช็ดเบาๆนะคะผิวบริเวณรอบดวงตาเป็นผิวที่บอบบาง หลังจากนั้นนะคะเราก็จะเช็ดผิว เอียง สี่สิบห้า องศา ดันขึ้นแบบนี้ ฝั่งหน้านี้ก็เหมือนกันเอียง สี่สิบห้า องศา เพื่อไม่ทำให้เกิดริ้วรอยบนใบหน้า เช็ดใต้คาง จมูก แล้วก็ปากนะคะ ขั้นตอนนี้เช็ดเครื่องสำอางเสร็จแล้ว หลังจากนั้นนะคะ ผู้หญิงเรามีปัญหาเรื่องอะไร ผิวหน้ามัน นี่ค่ะครูธัญก็จะใช้ตัวมูสโฟมล้างหน้านะคะ ตัวนี้นอกจากทำความสะอาดผิวหน้าได้สะอาดหมดจดแล้ว ยังช่วยเพิ่มเติมความชุ่มชื้นให้กับผิวของเราด้วยนะคะ มีตัวประกอบไปด้วยโปรตีนลังไหม แล้วก็ตัวน้ำผึ้งจ้า เห็นไหมฟองอ้อ แต้มลงที่หน้าแตะจมูก แล้วก็ ลงได้เลย เวลาถูนะคะ ถูวนเบาๆ ไม่ต้องแรงนะตัวนี้ ตัวนี้เลิฟมาก เพราะอะไรรู้ป่ะ ใช้เสร็จปุ๊บนะโหผิวสว่างกระจ่างใสและทำจากธรรมชาตินะคะ ไม่แต่งกลิ่น ไม่แต่งสี ธรรมชาติล้วนๆ แล้วเวลาล้างหน้าล้างด้วยอุณหภูมิปกตินะจ๊ะ และหลังจากนั้นนะคะก็ต้องสครับผัดเซลล์ผิวที่เสื่อมสภาพให้หลุดออกค่ะ ตัวสครับสำคัญมากๆเลยนะคะ แล้วก็เนื้อสครับของครูธัญไม่มีเม็ดบีดแต่สามารถทำความสะอาดได้ถึงชั้นลึกถึงชั้นไขมันเป็นตัวนี้ รับรองไม่รบกวนผิวนะคะ ตัวนี้สกัดจากเปลือกไม้ต้นเวโร หมุนวนเบาๆให้ทั่ว บริเวณสิวเซียนนะคะ แล้วหลังจากนั้นล้างออกในน้ำเปล่าค่ะ แล้วก็มาเพิ่มเติมนะคะ ตัวคอลลาเจนความแข็งแรงให้กับผิว เพิ่มอิลาสติน เพิ่มความยืดหยุ่นให้กับผิวหน้าของเราค่ะ เนื้อเจลจะเป็นแบบนี้เนาะ ทาแต้ม จมูก หน้าผาก ค่ะ แก้ม แล้วก็คาง ที่เหลือนะคะ ทาคอได้ เกลี่ยเบาๆ เว้นบริเวณรอบดวงตานะคะ และสิ่งสำคัญที่สุดนะคะ คุณสาวๆ อย่าลืมที่จะทาครีมกันแดดนะจ๊ะ เพราะว่าแสงแดดเป็นตัวการร้ายที่ทำลายโครงสร้างของชั้นหนังแท้ สรุปเลย ถ้าคุณสาวๆ ไม่อยากให้รูขุมขนกว้าง ผิวหยาบแต่งหน้าไม่ติด ก็ต้องเริ่มต้นจากการทำความสะอาดผิวหน้าให้สะอาดหมดจด และเพิ่มเติมคอลลาเจนความแข็งแรงให้กับผิว แล้วก็ครีมกันแดดค่ะ ปกป้องผิวจากแสงแดด เทคนิคง่ายๆเลยนะคะ เวลาที่เราทาครีมกันแดดเนี่ย เราควรทาครีมกันแดดก่อนออกแดด ยี่สิบ นาที หรือถ้าวันไหนเราอยู่กับบ้านไม่ได้ออกไปไหน ก็ต้องทานะคะ ถ้าสนใจพิมพ์คำว่าสนใจใต้คอมเมนต์นะคะ และเดี๋ยวจะมีเจ้าหน้าที่ทักไปให้รายละเอียดค่ะ
กด See First ไว้นะคะ ครูธัญสอนปั้นแบรนด์